สวัสดีครับ วันนี้กำลังเข้ากรุงเทพครับ นัดกับหลังแล้วก็พี่นุกไว้ เดี๋ยวเราจะไป จองที่จอดงาน meeting ใหญ่ที่จะจัดเดือนพฤษภานี้ครับ ก็เป็นงานของพี่เอกคอนเน็กชัน เดี๋ยวอุบไปก่อนว่างานอะไร ก็จะติดกับงาน Under Up เลยฮะ เป็นการนัดรวมของกลุ่มตัวแทนเพื่อเข้าไปจองที่ครับ ตอนนี้เที่ยงแล้ว ก็เอารถไปล้างกันก่อนละกัน เพราะยังไม่รู้ว่าหลังเตรียมตัวพร้อมหรือยังครับ ล้างรถเสร็จ เราค่อยทักหาหลังอีกทีนึง ล้างรถเสร็จเรียบร้อยครับกำลัง ไปจุดนัดพบหลังไหลแจ้งมาแล้วครับว่าไปรออยู่ที่ปั๊มปตทใกล้งานละ ต้องรีบไปละเดี๋ยวเพื่อนรอ ถึงแล้ว แล้วก็อยู่กับหลังไหลแล้ว แต่พี่นุกยังขาดการติดต่ออยู่ตื่นหรือยังไม่รู้ ร้อนมาก มากแบบแอร์ไม่เย็นเลย ร้อนสุดๆ คือขับถ้าไม่ขับลอยลำมาเนี่ย คือ ร้อนเลย แล้วก็พอยิ่งไปเร่งแอร์ความร้อนก็ยิ่งขึ้นเลยคราวนี้ เดี๋ยวกินกาแฟก่อนครับแต่เดี๋ยว กิน ชีวิตไร้ฟิล์ม รถซิ่งต้องไม่มีฟิล์ม รู้เรื่อง ผมก็ไม่มี โย วัยรุ่นฟิล์มใส อากาศร้อน อากาศดี อากาศดี ดีที่ไม่ตาย ถึงจุดนัดหมายแล้วฮะ แต่ยังหาไม่เจอว่าเขาอยู่กันตรงไหน พอเห็นสถานที่ปุ๊บ อยากรู้เลย ล้างรถทำไม ฝุ่นให้ฮึบตานู้นเปล่า เรียบร้อย เรียบร้อยครับ บรรลุภารกิจ ก็ อันนี้คือสติกเกอร์ที่จะต้อง แปะ หน้ารถวันที่ขึ้น แล้วก็ ตัวสติกเกอร์อันนี้คือเขาจะทำเหมือนย้อนยุคกลับไปยุคเมื่อก่อน นี่เราล้างรถมาขับรถมาแทบตายเพื่อมารับสติกเกอร์ แป๊บเดียว ก็จะกลับบ้านแล้ว ครับ <laughs> ครับ ลางบอกอยู่ไม่ไหวแล้วร้อน ซึ่งมันก็ร้อนจริงครับ เพราะว่า อากาศร้อนมาก แล้วรถก็ไม่ได้เอื้อต่อการขับกลางวัน เพราะลมเครื่องแรงมาก ฝุ่นฟุ้งกระจุย ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกลับแล้วครับ เพราะว่างานก็ประมาณนี้ จริงๆเขาน่าจะนัดเย็นกว่านี้สักนิดนะ ยังโอเคหน่อยนี่ นัดดัดเปรี้ยงเลย ไปกลับสุพรรณบ้านเรา ไว้เจอกัน